อะไรคือความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดของเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ คือการพยายามเก่งขึ้นในการวิเคราะห์ตลาด ทั้งที่ความจริงแล้วศัตรูตัวฉกาจที่สุดไม่ได้อยู่ในตลาด แต่อยู่ระหว่างหูสองข้างของเราเอง สวัสดีครับ เทรดเดอร์ทุกท่าน พบกับผม Oxy สอง ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณเดินทางเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของเทรดเดอร์ กับหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเหมือนคัมภีร์ของวงการ Trading in the Zone ของคุณมาร์ค ดักลาส วันนี้เราจะไม่ได้มาแค่อ่านสรุปนะครับ แต่เราจะมานั่งคุยกันแบบสบายๆ ย่อยเนื้อหาในแต่ละบทให้เห็นภาพชัดเจน เหมือนมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังเลยครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มปูพื้นฐานการเดินทางสู่การเป็นเทรดเดอร์ที่แท้จริงกันทีละบทเลยครับ บทที่ หนึ่ง ถนนสู่ความสำเร็จที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่หลงทาง มาเริ่มกันที่ด่านแรกของการเดินทางสายเทรดเดอร์กันก่อนเลยครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยมี สาม แยกใหญ่ ๆ ที่ทุกคนต้องผ่าน และคนส่วนใหญ่มักจะเลี้ยวผิด หรือติดแหงกอยู่ที่แยกใดแยกหนึ่งไปตลอดกาลเลยครับ แยกที่ หนึ่ง ยุคหิน นักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน หรือ Fundamental Analysis ลองนึกภาพตามนะครับ สมัยก่อนนู้นเลย เวลาคนจะซื้อหุ้นสักตัว เขาจะทำตัวเหมือนนักสืบสวนเลย ไปขุดคุ้ยทุกอย่างเกี่ยวกับบริษัทนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นงบดุลเป็นยังไง กำไรดีไหมหนี้สินเยอะหรือเปล่า หรือดูไปถึงภาพรวมเศรษฐกิจ อัตราดอกเบี้ย หรือแม้กระทั่งความสามารถของผู้บริหาร พวกเขาพยายามจะหามูลค่าที่แท้จริงของหุ้น แล้วก็คิดว่าหุ้นควรจะเป็นเท่านี้สิ นี่คือการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานครับ มันคือการพยายามคาดเดาอนาคต โดยดูจากข้อมูลที่เป็นเหตุเป็นผล ถ้าจะเปรียบเทียบในชีวิตจริง มันก็เหมือนเราเป็นแมวมองนักฟุตบอลครับ เราวิเคราะห์ข้อมูลทุกอย่างของนักเตะคนหนึ่ง ทั้งสถิติการยิงประตู ความฟิตของร่างกาย ทัศนคติในการซ้อม แล้วเราก็สรุปว่านักเตะคนนี้ควรจะเป็นดาวซัลโวของลีกได้สบายๆ แล้วปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือโลกความเป็นจริงมันไม่ได้เดินตามตำราเสมอไปครับ หนังสือเรียกสิ่งนี้ว่า ช่องว่างแห่งความจริง หรือ reality gap ระหว่างสิ่งที่ควรจะเป็นกับสิ่งที่เป็นอยู่จริง ๆ ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่ตำราไม่ได้ใส่เข้าไปคือ อารมณ์ของมวลชนครับ วันดีคืนดี อาจจะมีกองทุนยักษ์ใหญ่ที่ไหนไม่รู้ เทขายหุ้นตัวนั้นทิ้ง เพียงเพราะผู้จัดการกองทุนทะเลาะกับภรรยามา หรืออาจจะมีข่าวลือแปลก ๆ ที่ทำให้คนแห่กันไปซื้อหุ้นอีกตัวแทน คนที่ขับเคลื่อนราคาไม่ใช่โมเดลคณิตศาสตร์ แต่คือคนที่เต็มไปด้วยความโลภและความกลัวครับ กลับไปที่นักฟุตบอลของเราต่อให้สถิติดีแค่ไหน แต่ถ้าวันแข่งจริง เขาดันตื่นเต้นจนยิงนกตกปลา หรือเพื่อนร่วมทีมไม่ยอมส่งบอลให้ เพราะอิจฉา ไอ้ตำแหน่งดาวซัลโวที่ควรจะเป็นมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง นี่คือจุดอ่อนของปัจจัยพื้นฐานครับ มันอาจจะถูกในระยะยาวมาก ๆ แต่ในระหว่างทางราคาอาจจะเหวี่ยงไปมาจนเราหมดตัวไปก่อนที่มูลค่าที่แท้จริงจะปรากฏ แยกที่ สอง ยุคทอง นักวิเคราะห์เทคนิค หรือ Technical Analysis เมื่อเทรดเดอร์เริ่มรู้ว่าการอ่านใจคนมันสำคัญกว่าการอ่านงบดุล พวกเขาก็ย้ายมาอยู่ที่แยกที่ สอง นั่นก็คือ การวิเคราะห์ทางเทคนิค หรือการอ่านกราฟนั่นเองครับ นักเทคนิคเขาไม่สนหรอกครับ ว่างบการเงินจะเป็นยังไง หรือเศรษฐกิจโลกจะวุ่นวายแค่ไหน เขาสนใจแค่สิ่งเดียวคือ ราคา เพราะเขาเชื่อว่าทุกอย่างสะท้อนอยู่ในราคาหมดแล้ว กราฟราคาเปรียบเสมือนรอยเท้าของมวลชน มันบันทึกทุกอารมณ์ ทุกการตัดสินใจซื้อขายเอาไว้ นักเทคนิคจะหารูปแบบหรือ pattern ที่เคยเกิดขึ้นซ้ำๆในอดีต เพราะพฤติกรรมของคนเรามักจะทำอะไรซ้ำๆ เมื่อเจอสถานการณ์คล้ายๆเดิม ถ้าจะเปรียบเทียบในชีวิตจริง มันก็เหมือนเราเป็นแมวมองนักฟุตบอลคนเดิมครับ เราวิเคราะห์ข้อมูลทุกอย่างของนักเตะคนหนึ่ง ทั้งสถิติการยิงประตู ความฟิตของร่างกาย ทัศนคติในการซ้อม แล้วเราก็สรุปว่านักเตะคนนี้ควรจะเป็นดาวซัลโวของลีกได้สบายๆ เขาไม่จำเป็นต้องรู้ว่าทำไมนักเตะถึงทำแบบนั้น เขาแค่รู้ว่ามันมักจะเกิดขึ้นครับ นี่แหละครับคือหัวใจของเทคนิคมันคือการเปลี่ยนจากการคาดเดาว่าควรจะเกิดอะไรขึ้น มาเป็นการสังเกตว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น และมีแนวโน้มจะเกิดอะไรต่อไปครับ แยกที่ สาม ด่านสุดท้าย นักวิเคราะห์จิตใจ ถึงตรงนี้ทุกคนคงคิดว่าเจอแล้วจอกศักดิ์สิทธิ์แค่อ่านกราฟเก่งๆ ก็รวยแล้ว แต่ทำไมเทรดเดอร์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ดูกราฟเป็นก็ยังล้มเหลวอยู่ดี นี่คือทางแยกสุดท้ายที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น และเป็นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอกเรามากที่สุดครับ มันมีช่องว่างทางจิตวิทยา หรือ psychological gap ซ่อนอยู่ ระหว่างการเห็นโอกาสบนกราฟ กับการลงมือทำและการจัดการกับโอกาสนั้นจริง ๆ ครับ เคยไหม มองกราฟหุ้นตัวหนึ่งแล้วพูดกับตัวเองว่า ดูสิ สัญญาณซื้อมาแล้ว ชัดเป๊ะตามตำราเลย แต่คุณกลับไม่กล้ากดซื้อ เพราะกลัว กลัวว่ามันจะลง กลัวว่าจะขาดทุนเหมือนครั้งที่แล้ว แล้วคุณก็นั่งมองมันวิ่งขึ้นไปต่อหน้าต่อตา วิ่งไปไกลจนคุณต้องทุบอกและตะโกนในใจว่า รู้งี้ ซื้อไปก็รวยแล้ว ความเจ็บปวดจากการเห็นแต่ไม่ได้ทำนี่แหละครับ คือช่องว่างทางจิตวิทยา หนังสือ Trading in the Zone บอกเราว่า การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานมันห่างไกลความจริง การวิเคราะห์เทคนิคพาเรามาอยู่ตรงหน้าความจริง แต่การวิเคราะห์จิตใจคือสิ่งเดียวที่จะทำให้เรากระโดดเข้าไปอยู่ในความจริงนั้นได้ครับ ปัญหาที่แท้จริงมันไม่ใช่ว่า คุณวิเคราะห์ตลาดไม่เก่งพอนะครับ แต่เป็นเพราะความคิดและความเชื่อของคุณต่างหากที่กำลังก่อวินาศกรรมตัวคุณเองอยู่ครับ บทสรุปของบทที่ หนึ่ง ก็คือ การเดินทางที่แท้จริงของการเทรด ไม่ใช่การเรียนรู้เรื่องตลาดให้มากขึ้น แต่เป็นการเรียนรู้เรื่องตัวเองให้ลึกซึ้งมากขึ้นต่างหากครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะขุดคุ้ยกันต่อในบทต่อไป บทที่ สอง ยูโทเปีย ที่กลายเป็นกับดักมรณะ หลังจากที่เราหลงทางกันในบทที่แล้ว ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมเราถึงหลงทาง อะไรคือต้นตอของปัญหาทั้งหมด หนังสือบทนี้จะพาเราดำดิ่งลงไปในจิตใต้สำนึกของเราเองครับ ลองจินตนาการว่าคุณค้นพบเกาะสวรรค์ที่ไม่มีใครเคยเจอมาก่อน บนเกาะนี้ไม่มีกฎหมาย ไม่มีตำรวจ ไม่มีเจ้านาย คุณอยากจะทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ คือความรู้สึกของการก้าวเข้ามาในโลกของการเทรดเป็นครั้งแรก ตลาดให้อิสรภาพที่สมบูรณ์แบบกับเราครับ อยากซื้อตอนนี้กดเลย อยากขายทิ้ง ไม่มีใครห้าม มันคือยูโทเปียสำหรับจิตใจที่โหยหาความเป็นอิสระมาทั้งชีวิตครับ แต่ในความสวยงามนี้เองที่ซ่อนกับดักมรณะเอาไว้ ความจริงอันโหดร้ายก็คือ มนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรับมือกับอิสรภาพครับ ในโลกของการเทรดก็เช่นกัน อิสรภาพที่ไร้ขีดจำกัดนี้ จะทำลายร่างเราอย่างย่อยยับ ถ้าเราไม่มีโครงสร้างภายในจิตใจที่แข็งแกร่งพอ ซึ่งโครงสร้างนั้นก็คือ วินัยและกฎการเทรดของเราเอง แล้วต้นตอของปัญหามันมาจากไหน ทำไมเราถึงเกลียดกฎ หนังสือพาเราย้อนกลับไปในวัยเด็กครับ ลองนึกภาพเด็กทารกที่กำลังคลานไปจับแจกันสวยๆ เด็กไม่ได้คิดจะทำลายแจกัน เขามีเพียงความอยากรู้อยากเห็น แต่แล้วเสียงฟ้าผ่าก็ดังขึ้น อย่านะลูก ห้ามจับ เด็กน้อยตกใจและร้องไห้ นี่คือประสบการณ์ครั้งแรก ๆ ของสิ่งที่เรียกว่า แรงกระตุ้นที่ถูกปฏิเสธ หรือ deny impulses ตลอด สิบแปด ปีแรกของชีวิต เราได้ยินคำเหล่านี้กี่ครั้ง ห้ามทำแบบนั้น ต้องทำแบบนี้เท่านั้น แรงกระตุ้นตามธรรมชาติที่อยากจะเรียนรู้โลกด้วยตัวเองนับพันนับหมื่นครั้งถูกปฏิเสธ ถูกกดเอาไว้ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันสะสมกลายเป็นพลังงานลบ เป็นความขับข้องใจ และที่สำคัญที่สุด มันสร้างนักปฏิวัติตัวน้อยๆ ขึ้นมาในจิตใต้สำนึกของเรา นักปฏิวัติที่เกลียดชังต่อกฎและการบังคับเข้ากระดูกดำ แล้ววันหนึ่ง นักปฏิวัติในตัวเราก็ได้เจอกับโลกของการเทรด ยูโทเปียที่ไม่มีกฎ สวรรค์ชัดๆ แต่ในขณะที่เรากำลังดื่มด่ำกับอิสรภาพนั้นเอง เสียงกระซิบของเทรดเดอร์ผู้มีประสบการณ์ก็ดังขึ้นว่า ถ้าอยากรอด นายต้องสร้างกฎนะ ต้องมี stop loss ต้องบริหารความเสี่ยง วินาทีนั้นครับ ที่นักปฏิวัติในใจเราลุกขึ้นมาอาละวาด จะบ้าเหรอ ฉันทนถูกบังคับมาทั้งชีวิต เพิ่งจะเจออิสระ แล้วนายจะให้ฉันกลับไปสร้างกฎมาบังคับตัวเองอีกแล้วเหรอ ไม่มีทาง นี่คือความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ คือเหตุผลเดียวกันที่ดึงดูดเราเข้ามาในการเทรด คืออิสรภาพ คือเหตุผลเดียวกันที่เราต่อต้านสิ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จในการเทรด คือวินัยและกฎครับ ความขัดแย้งภายในนี้ก่อให้เกิดพฤติกรรมทำลายล้างอื่น ๆ ตามมาอีกเป็นพรวนเลยนะครับ เช่น การไม่ยอมรับผิดชอบ โทษตลาด โทษเจ้ามือ การเสพติดรางวัลแบบสุ่ม เทรดมั่ว ๆ แล้วฟลุกได้กำไรก้อนโตเหมือนถูกแจ็คพอต และภาพลวงตาของการควบคุม คือการคิดว่าจะควบคุมตลาดได้ สรุปง่ายๆนะครับ กับดักที่แท้จริงของการเทรด ไม่ใช่กราฟที่หลอกลวง ไม่ใช่เจ้ามือที่โหดร้าย แต่มันคือสัมภาระทางจิตวิทยาที่เราแบกมาจากอดีต มันทำให้เราต่อสู้กับวินัย ซึ่งเป็นอาวุธเพียงชิ้นเดียวที่จะช่วยให้เรารอดชีวิตในสมรภูมิแห่งนี้ได้ครับ
บทที่ สาม ก้าวแรกสู่อิสรภาพ การแบกรับความรับผิดชอบทั้งหมดไว้ที่ตัวเอง ถ้าบทที่แล้วคือการวินิจฉัยโรค บทนี้ก็คือการยอมรับความจริงจากแพทย์ว่า คุณป่วยนะ และการตัดสินใจที่จะเริ่มรักษาอย่างจริงจัง แม้ว่ายาจะขมแค่ไหนก็ตามคำว่าการรับผิดชอบ ฟังดูเหมือนมันเรื่องง่าย ๆ แต่ในโลกการเทรดคำคำนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งและทรงพลังกว่านั้นมาก มันไม่ใช่แค่ยอมรับผิด แต่คือการเปลี่ยนสถานะของตัวเราเองในสนามรบนี้ จากเหยื่อสู่ผู้สร้าง เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่ล้มเหลว มักจะอยู่ในบทบาทของเหยื่อเบอร์ไม่รู้ตัว ตลาดมันทำกับฉัน กราฟมันหลอกฉัน สังเกตไหมครับว่า ประธานของประโยคคือตลาด ข่าว กราฟ ส่วนฉันเป็นผู้ถูกกระทำเป็นเหยื่อผู้โชคร้าย ความรู้สึกนี้มันสบายใจนะครับ เพราะมันแปลว่าฉันไม่ผิด แต่หนังสือเล่มนี้บอกให้เราฉีกบทละครนั้นทิ้ง แล้วก้าวขึ้นมารับบทผู้สร้าง การรับผิดชอบที่แท้จริงคือ การยอมรับด้วยจิตวิญญาณทั้งหมดว่า ทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในพอร์ตของฉัน ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้วนเกิดจากการตีความและการกระทำของฉันเอง และฉันคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ตลาดที่ทำให้คุณขาดทุน แต่เป็นคุณที่กดขายช้าเกินไป ไม่ใช่กราฟที่หลอกคุณ แต่เป็นคุณที่ตีความสัญญาณผิดพลาด การเปลี่ยนมุมมองนี้แม้จะเจ็บปวดในตอนแรก แต่มันคือการทวงคืนอำนาจกลับมาสู่มือของเราเอง เพราะถ้าเราเป็นผู้สร้างผลลัพธ์ เราก็ย่อมมีอำนาจที่จะสร้างผลลัพธ์ใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ เมื่อเรายอมรับบทบาทของผู้สร้างแล้ว งานต่อไปก็คือการปั้นแต่งตัวตนใหม่ของเราขึ้นมา หนังสือเปรียบเทียบเหมือนว่ามันคืองานของประติมากรครับ หน้าที่ของเราคือการใช้เครื่องมือที่เรามี คือความปรารถนาที่จะเรียนรู้ และความมุ่งมั่น ค่อยๆ สกัดเอาความเชื่อที่ผิดๆออกไป และปั้นแต่งความเชื่อที่ถูกต้องเข้ามาแทนที่ จนกระทั่งตัวตนของเรากลายเป็นเหมือนนายแบบหรือนางแบบ หรือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอที่เราตั้งเป้าไว้ นี่คือประโยคทองของบทนี้เลยครับ ถ้าให้คุณเลือกระหว่างเทรดเดอร์ A นักวิเคราะห์กราฟขั้นเทพ แต่จิตใจเต็มไปด้วยความกลัว ไม่กล้า cut loss ชอบถัวเฉลี่ย กับเทรดเดอร์ B ใช้ system เทรดง่ายๆ แต่มีทัศนคติที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์เขายอมรับความเสี่ยง ทำตาม system อย่างมีวินัย และไม่เคยหวั่นไหวกับผลลัพธ์ในแต่ละครั้ง คุณจะเอาเงินของคุณไปให้ใครบริหาร คำตอบคือเทรดเดอร์ B อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะในระยะยาว ทัศนคติที่ถูกต้องจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าเทคนิคที่ซับซ้อนเสมอ
บทที่ สี่ ความสม่ำเสมอไม่ใช่สิ่งที่คุณทำ แต่คือสิ่งที่คุณเป็น บทนี้เปิดมาด้วยประโยคที่ทรงพลังมากครับ นั่นคือ ความสม่ำเสมอ คือสภาวะของจิตใจ ลองนึกถึงตอนที่คุณเทรดได้กำไรง่ายๆสิครับ คุณแค่กดซื้อ กดขาย แล้วเงินก็ไหลเข้าพอร์ต ความรู้สึกตอนนั้นมันเบา สบาย และคุณจะคิดว่าการเทรดนี่มันง่ายจริง ๆ แต่ทำไมเราถึงไม่สามารถรักษาสภาวะนั้นไว้ได้ ทำไมความง่ายดายนั้นถึงหายไป แล้วกลายเป็นความเครียดและความเจ็บปวดแทน คำตอบก็คือ เพราะเราพยายามจะสร้างความสม่ำเสมอ จากภายนอก จากตลาด จากระบบ แทนที่จะสร้างมันจากภายใน จากจิตใจของเรา คุณพยายามจะมีความสุขได้ไหม คุณไม่สามารถพยายามจะมีความสุขได้ ถ้าสถานการณ์รอบตัวคุณมันเลวร้าย คนที่มีความสุขจริง ๆ เขาไม่ได้พยายามครับ แต่เขาเป็นคนที่มีความสุข ความสุขเป็นผลพลอยได้จากทัศนคติและความเชื่อภายในของเขา การเทรดก็เหมือนกัน เทรดเดอร์ที่ล้มเหลว พยายามจะเทรดให้สม่ำเสมอ การพยายามนี่เองที่สร้างความเครียดและความตึง แล้วทำให้พวกเขาหลุดออกจาก flow ของตลาด เทรดเดอร์ที่สำเร็จ เขาไม่ได้พยายามครับ แต่เขาเป็นเทรดเดอร์ที่สม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอเป็นผลพลอยได้จากสภาวะจิตใจที่ถูกต้องของเขา แล้วอะไรคือตัวการที่ทำให้เราต้องพยายาม คำตอบก็คือ การคาดหวัง การคาดหวังครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณเทรดโดยมีความคิดว่า ฉันคาดหวังว่าเทรดนี้ต้องกำไร วินาทีนั้นเองที่คุณได้ประกาศสงครามกับความเป็นจริง เพราะตลาดไม่ได้สนใจความคาดหวังของคุณเลยแม้แต่น้อย ทางออกคืออะไร ทางออกเดียวคือการยอมรับความเสี่ยงอย่างสมบูรณ์แบบ การยอมรับความเสี่ยงที่แท้จริง คือการยอมรับผลลัพธ์ทั้ง สี่ แบบที่จะเกิดขึ้นได้ โดยไม่เกิดความทุกข์ทางอารมณ์ นั่นคือ การขาดทุน การผิดพลาด การพลาดโอกาส การปล่อยให้กำไรกลายเป็นขาดทุน เมื่อคุณยอมรับความเป็นไปได้เหล่านี้ได้จากใจจริง ความกลัวจะหายไป เมื่อความกลัวหายไป คุณจะสามารถมองตลาดได้อย่างเป็นกลาง และอยู่ในสภาวะเปิดรับ พร้อมที่จะเทรดตามสิ่งที่ตลาดมอบให้ ไม่ใช่ตามสิ่งที่ใจคุณเรียกร้อง พยายามอย่างไรถึงจะสามารถคิดแบบการพนัน บทที่ ห้า พลังของการรับรู้ คุณไม่ได้เห็นโลกอย่างที่มันเป็น แต่คุณเห็นโลกอย่างที่คุณเป็น บทนี้คือการขยายความแนวคิดจากบทที่แล้ว ว่าทำไมคนสองคนมองกราฟเดียวกัน ถึงรู้สึกและตัดสินใจแตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหว คำตอบทั้งหมดซ่อนอยู่ในกระบวนการที่เรียกว่า การรับรู้ หนังสือเปรียบเทียบสมองของเราเหมือนกับซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ครับ และเทรดเดอร์ส่วนใหญ่กำลังรันซอฟต์แวร์ที่มีบั๊กหรือข้อผิดพลาดร้ายแรงอยู่โดยไม่รู้ตัว บั๊กตัวนี้ทำให้ข้อมูลที่ป้อนเข้าไป คือข้อมูลจากตลาด กับผลลัพธ์ที่แสดงออกมา คือการตัดสินใจของเรา มันผิดเพี้ยนไปหมด หนังสือบอกว่ากระบวนการมันกลับด้านครับสำหรับมนุษย์แล้ว กระบวนการที่เกิดขึ้นจริงคือ ความเชื่อในสมอง ฉายภาพออกไปที่ตาทำให้ตาเห็นแต่สิ่งที่ตรงกับความเชื่อนั้นเท่านั้น ส่วนข้อมูลอื่นที่ขัดแย้งกับความเชื่อของเรา จะถูกทำให้ล่องหนไป สมมุติว่าคุณขาดทุนหนักมาสามครั้งติด คุณจะมีความเชื่อที่เชื่อมโยงการเทรดเข้ากับความเจ็บปวด ตอนนี้เมื่อคุณเห็นสัญญาณซื้อที่สมบูรณ์แบบ ความเชื่อประจุลบของคุณจะถูกเชื่อมโยงกับสัญญาณนั้นโดยอัตโนมัติ มันจะฉายความกลัวออกไปเคลือบสัญญาณนั้นไว้ทำให้คุณเห็นโอกาสที่สวยงามกลายเป็นความเสี่ยงที่น่ากลัว คุณจะเริ่มลังเล และสุดท้ายก็ไม่กล้าเข้าเทรด บทสรุปของบทนี้ก็คือ เราไม่ได้เทรดตลาด แต่เรากำลังเทรดความเชื่อของเราเกี่ยวกับตลาดต่างหากครับ ตลาดเป็นเพียงกระจกเงาบานใหญ่ ที่สะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจเราออกมาให้เห็นเท่านั้นเองครับ บทที่ หก เปลี่ยนมุมมอง สวมวิญญาณของตลาด หลังจากที่เราได้ผ่าตัดสมองตัวเองในบทที่ ห้า จนเห็นแล้วว่าบั๊กตัวร้ายมันทำงานอย่างไร ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่เข้าไปแล้วครับ ระบบปฏิบัติการนี้มีชื่อว่า มุมมองของตลาด หัวใจของการเปลี่ยนแปลงคือหลักการของความไม่แน่นอน ถ้ามีความลับเพียงข้อเดียวที่จะทำให้คุณเทรดได้ไร้ความกลัวแล้วเข้าสู่ The Zone ได้ สิ่งนั้นก็คือการยอมรับความจริงข้อนี้อย่างสุดหัวใจครับ นั่นคือในทุกการเทรด ทุกช่วงเวลาอะไรก็เกิดขึ้นได้
นี่ไม่ใช่แค่การพูดให้ดูเท่ๆนะครับ แต่คือการฝังความเชื่อนี้ให้กลายเป็นแก่นของจิตวิญญาณการเทรดของคุณเลยทีเดียว ทำไมความเชื่อนี้ถึงทรงพลังขนาดนั้น เพราะเมื่อคุณเชื่ออย่างสนิทใจว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ มันจะทำลายกลไกการเชื่อมโยงที่เราพูดถึงในบทที่แล้ว ลงอย่างสิ้นเชิงครับ ความเชื่อในความไม่แน่นอนนี้เอง ที่ปลดปล่อยคุณจากพันธนาการทางอารมณ์ มันทำให้คุณเปลี่ยนจากการเป็นนักทำนาย มาเป็นผู้จัดการความน่าจะเป็นครับ เหมือนคนคุมทีมพยากรณ์อากาศที่รู้ว่า แบบจำลองของเขามีความแม่นยำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะไม่เดิมพันทั้งหมดว่าฝนจะตกแน่นอน แต่จะประกาศว่ามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ฝนจะตก หน้าที่ของเขาคือบริหารความเสี่ยง ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เขาก็ได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างสมบูรณ์แล้ว แล้วถ้าเราลองพลิกมุมกลับกันบ้างล่ะ เคยสงสัยไหมครับว่า ตลาดมองเราอย่างไร คำตอบก็คือ ตลาดไม่ได้มอง ไม่ได้ยิน ไม่ได้รู้สึก และไม่สนใจคุณเลยแม้แต่น้อย ตลาดเป็นเพียงเวทีกลางที่ประกอบขึ้นจากพลังสองฝ่ายคือ แรงซื้อและแรงขายเท่านั้น บทที่ เจ็ด ความได้เปรียบของเทรดเดอร์ การคิดแบบความน่าจะเป็น บทนี้ถือว่าเป็นบทสรุปที่เป็นหัวใจและคมที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลยก็ว่าได้ เราจะมาตอบคำถามที่ขัดแย้งกันที่สุดในการเทรด นั่นคือ เราจะสร้างผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอจากสิ่งที่ไม่แน่นอนได้อย่างไร คำตอบก็คือ เราต้องเลิกคิดแบบมนุษย์ทั่วไป แล้วหันมาคิดแบบเจ้าของคาสิโนอย่างเต็มตัวครับ ลองดูโมเดลธุรกิจของคาสิโนสิครับ ระดับจุลภาค ผลลัพธ์ของเกมแบล็กแจ็คแต่ละมือเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ สุ่ม ไม่มีใครรู้ว่าไพ่ต่อไปจะเป็นอะไร ระดับมหภาค ผลลัพธ์ของเกมแบล็กแจ็คหลายล้านมือในหนึ่งปีเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ แน่นอนครับ คาสิโนรู้ว่าพวกเขาจะกำไรสุทธิประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดิมพันทั้งหมด นี่คือมายากลของความน่าจะเป็นครับ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเข้าใจความลับข้อนี้อย่างลึกซึ้ง เทรดเดอร์ทั่วไปจะเหมือนนักพนัน คือโฟกัสกับผลลัพธ์ของเทรดครั้งนี้ครั้งเดียว แต่อารมณ์จะผูกติดกับผลลัพธ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งสุดท้ายก็จะเครียดแล้วล้างพอร์ตไป ในขณะที่เทรดเดอร์มืออาชีพ จะคิดเหมือนเจ้าของคาสิโน เขาเชื่อว่าผลลัพธ์ของเทรดแต่ละครั้งเป็นแบบสุ่มและไม่แน่นอน แต่เขาเชื่อว่าถ้าเทรดตามระบบที่มีความได้เปรียบซ้ำๆกันในจำนวนครั้งที่มากพอ ผลลัพธ์โดยรวมจะสม่ำเสมอและเป็นบวก เพื่อให้เราสามารถคิดแบบความน่าจะเป็นได้อย่างสมบูรณ์ หนังสือได้มอบสัจธรรมพื้นฐาน ห้า ข้อ ให้เราท่องจำและฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก นี่คือแก่นของทั้งเล่มครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ยอมรับความไม่แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเพื่อทำเงิน เลิกเป็นนักทำนายซะ ผลลัพธ์ของการชนะและแพ้ในระบบเทรดหนึ่งหนึ่งจะมีการกระจายตัวแบบสุ่ม อย่าไปยึดติดกับผลของเทรดครั้งสุดท้าย Edge คือความน่าจะเป็นที่อะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นมากกว่าอีกอย่าง มันไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษ ทุกช่วงเวลาในตลาดเป็นสิ่งที่ไม่ซ้ำกัน อย่าให้ประสบการณ์ในอดีตมาบิดเบือนการรับรู้ในปัจจุบัน เมื่อคุณยอมรับสัจธรรม ห้า ข้อนี้ได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เข้าใจ แต่เชื่อว่า คุณจะสามารถเทรดได้อย่างเป็นกลาง สบายใจ และอยู่ใน The Zone ได้ครับ
บทที่ แปด เก้า สิบ เจาะลึกเรื่องความเชื่อและการทำงานของจิตใจ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆของหนังสือกันแล้ว หลังจากที่เราได้รับพิมพ์เขียวหรือ ห้า สัจธรรม จากบทที่ เจ็ด ไปแล้ว บทต่อจากนี้จะเปรียบเสมือนการเข้าสู่โรงฝึกครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการนำพิมพ์เขียวนั้นมาสร้างเป็นตัวตนของเราจริง ๆ บทที่ แปด จะสอนให้เราเชื่อมโยง ห้า สัจธรรม เข้ากับทักษะที่เราต้องการ เช่น ถ้าคุณเชื่อว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ มันจะบังคับให้คุณต้องยอมรับความเสี่ยง และป้องกันตัวเองอยู่เสมอ คุณจะไม่มีวันเข้าเทรดโดยไม่มี stop loss เด็ดขาด บทที่ เก้า จะเจาะลึกไปที่ธรรมชาติของความเชื่อ ว่ามันไม่ใช่แค่ความคิดเห็นลอยๆ แต่มันคือพลังงานที่มีชีวิต ซึ่งควบคุมการรับรู้ ความคาดหวัง พฤติกรรม และความรู้สึกของเราอย่างสมบูรณ์ การตระหนักว่าความจริงไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเป้าหมายของเรา จะเป็นการปลดล็อกให้เราพร้อมที่จะเลือก ที่จะติดตั้งชุดความเชื่อใหม่ๆ ที่จะรับใช้เป้าหมายการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จของเราได้ และบทที่ สิบ ก็จะมาเปิดเผยบุคลิก สาม ประการของความเชื่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นยากเย็นแสนเข็ญ อย่างแรกคือ ความเชื่อนั้นดื้อด้านและไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เราไม่ได้กำลังจะทำลายความเชื่อเก่า แต่เรากำลังจะย้ายพลังงานจากความเชื่อเก่า ไปสู่ความเชื่อใหม่ที่มีประโยชน์มากกว่า อย่างที่สอง ความเชื่อชอบเรียกร้องความสนใจ และต้องการแสดงออก มันจะหาทางแสดงตัวตนของมันออกมาเสมอ และสุดท้าย บุคลิกที่น่ากลัวที่สุดคือ มันทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆตลอดเวลา โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตระหนักรู้ถึงมันเลย ซึ่งนี่แหละครับ คือที่มาของการก่อวินาศกรรมตัวเอง หรือ self sabotage นั่นเอง บทที่ สิบเอ็ด คิดอย่างเทรดเดอร์ การเดินทางสู่ความเป็นหนึ่งเดียว บทสุดท้ายของการเดินทางแล้วครับ บทที่ สิบเอ็ด คือบทสรุปที่เป็นภาคปฏิบัติอย่างแท้จริง ถ้าบทก่อนๆคือการเรียนรู้ทฤษฎี บทนี้ก็คือการลงสนามฝึกซ้อมจริง มันคือการนำทุกสิ่งที่เรียนรู้มา หลอมรวมให้กลายเป็นตัวตนของเรา บทนี้จะสรุปแก่นของการเทรดให้เหลือเพียงประโยคเดียวว่า การเทรดคือเกมตัวเลขที่อาศัยการจดจำรูปแบบ Pattern Recognition Numbers มันฟังดูง่าย แต่มันไม่ง่ายเลย เพราะมันขัดกับสัญชาตญาณของมนุษย์ที่พยายามจะรู้และควบคุมทุกอย่าง และนี่คือการเดินทาง สาม ขั้นตอนที่เราต้องผ่าน เพื่อที่จะคิดอย่างเทรดเดอร์มืออาชีพได้อย่างแท้จริง ขั้นที่ หนึ่ง ช่วงเวลาแห่งเครื่องจักร The Mechanical Stage นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด และเป็นขั้นตอนที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่เคยทำหรือทำได้ไม่สำเร็จ มันคือช่วงเวลาของการสร้างตัวตนใหม่อย่างมีระบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความไว้วางใจในตนเอง ฝึกสมองให้คิดแบบความน่าจะเป็น และสร้างความเชื่อที่มั่นคงว่า ฉันคือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอ ทำไมต้องเป็นเครื่องจักร เพราะในช่วงแรก ตัวตนเก่าของเราที่เต็มไปด้วยความกลัวและความเชื่อผิดๆ จะยังคงทรงพลังอยู่ มันจะคอยต่อต้านและกระซิบให้เราทำนอกลู่นอกทางอยู่เสมอ ทางเดียวที่จะเอาชนะมันได้คือ การปิดสวิตช์อารมณ์ และทำตัวเป็นหุ่นยนต์ที่ทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด แบบฝึกหัดที่หนังสือให้มาคือ การเทรดให้เหมือนเป็นเจ้าของคาสิโน โดยให้คุณตั้งค่าระบบเทรดที่มีกฎชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วให้คำพันธสัญญากับตัวเองว่า จะเทรดตามระบบนี้ไป ยี่สิบ ครั้งติดต่อกัน โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงกฎหรือข้ามเทรดใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เมื่อคุณเริ่มเทรด สงครามจะเริ่มขึ้น ปีศาจในใจคุณจะออกมาอาละวาด ระบบนี้มันห่วยนะ เทรดนี้ดูไม่น่าจะชนะเลยข้ามไปดีกว่า หน้าที่ของคุณคือการใช้วินัยในตนเอง ซึ่งก็คือเทคนิคทางจิตใจในการดึงโฟกัสของเรากลับมาที่เป้าหมาย เมื่อมันถูกเบี่ยงเบนด้วยความเชื่อที่ขัดแย้ง ทุกครั้งที่คุณฝืนความกลัวแล้วทำตามระบบได้สำเร็จ มันคือการที่คุณกำลังดูดพลังงานออกจากความเชื่อเก่า แล้วเอาไปเติมให้ความเชื่อใหม่ที่มีประโยชน์มากกว่านั่นเอง ขั้นที่ สอง ช่วงเวลาแห่งศิลปะ The Subjective Stage เมื่อคุณกลายเป็นเครื่องจักรที่มีวินัยแล้ว ตอนนี้คุณสามารถเริ่มใส่ศิลปะเข้าไปได้ คุณสามารถเริ่มใช้ความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณมี มาปรับปรุงการเทรดของคุณให้เฉียบคมมากขึ้น ขั้นที่ สาม ช่วงเวลาแห่งสัญชาตญาณ The Intuitive Stage นี่คือขั้นสูงสุดของการเป็นเทรดเดอร์ ขั้นที่การเทรดกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของคุณ คุณจะสามารถรู้สึกถึงตลาดได้โดยไม่ต้องคิดวิเคราะห์ มันคือสภาวะ The Zone ที่สมบูรณ์แบบ แต่ขั้นนี้ไม่สามารถพยายามไปให้ถึงได้ มันจะเกิดขึ้นเองเมื่อรากฐานของคุณแข็งแรงพอ บทสรุปสุดท้าย และนั่นก็คือการเดินทางทั้งหมดในหนังสือ Trading in the Zone แล้วครับ บทสรุปสุดท้ายจริง ๆ ก็คือ การเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่การเดินทางเพื่อค้นหาจอกศักดิ์สิทธิ์ในตลาดภายนอก แต่เป็นการเดินทางเข้าสู่ภายใน เพื่อค้นพบและสร้างจอกศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจากจิตใจของเราเอง มันต้องอาศัยความมุ่งมั่น ความอดทน และความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเกี่ยวกับตัวเอง แต่เมื่อคุณไปถึงจุดนั้นได้แล้ว รางวัลที่ได้รับไม่ใช่เงินทอง แต่คืออิสรภาพที่แท้จริงครับ พิธีกร ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับเราในวันนี้ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะช่วยเปิดมุมมอง และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณบนเส้นทางสายเทรดเดอร์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป คิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะครับสำหรับวันนี้ Oxy สอง ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ